คู่มือนี้จะแนะนำวิธีติดตั้งและตั้งค่า TimeMint สำหรับองค์กรของเราโดยเฉพาะสำหรับผู้ดูแลระบบและ เอช อาร์ เราจะได้เรียนรู้ตั้งแต่การสมัครตั้งค่าผู้ใช้จนถึงการจัดการสิทธิการอนุมัติ เพื่อให้สามารถใช้งานระบบบริหารเวลาทำงานได้อย่างถูกต้องและราบรื่น วันนี้เราจะพาผู้เรียนผ่านขั้นตอนการติดตั้งและใช้งาน TimeMint สำหรับองค์กรโดยมีหัวข้อสำคัญดังนี้ การเตรียมพร้อมข้อมูลเราจะเริ่มจากการรวบรวมข้อมูลบริษัทและพนักงานให้ครบถ้วน การลงทะเบียนและสร้างบัญชีผู้ดูแล เรียนรู้วิธีสมัครและเข้าสู่ระบบสำหรับผู้ดูแล การตั้งค่าระบบกำหนดค่าบริษัทหน่วยงานและสิทธิการใช้งาน การจัดการข้อมูลพนักงานเพิ่มและจัดการข้อมูลพนักงานอย่างถูกต้อง การตั้งค่าระบบลงเวลาและ โอ ที กำหนดรูปแบบเวลาทำงานวันหยุดและการลา การจัดการสิทธิผู้ใช้กำหนดบทบาทและสิทธิในระบบให้เหมาะสม การทดสอบและฝึกอบรมทดลองระบบและเตรียมพนักงานให้พร้อม การเริ่มใช้งานจริงนำระบบไปใช้งานและติดตามผลการใช้งาน พูดง่ายๆก็คือเราจะพาคุณตั้งแต่เตรียมข้อมูลจนถึงใช้งานจริงแบบครบทุกขั้นตอนเพื่อให้การบริหารเวลาทำงานขององค์กรราบรื่นและมีประสิทธิภาพ ขั้นตอนแรกคือเตรียมข้อมูลพื้นฐานขององค์กรและพนักงาน องค์กร ชื่อบริษัท ที่อยู่ เบอร์ อีเมล เอช อาร์ โลโก้ พนักงาน ชื่อนามสกุล รหัส ตำแหน่ง แผนก อีเมล วันเริ่มงาน ลาและ โอ ที นโยบายการลา วันลาต่อปี การทำงานล่วงเวลาและอัตราค่าล่วงเวลา หลอดไฟฟ้าทิพย์ จัดข้อมูลทั้งหมดใน Excel จะช่วยให้การอัปโหลดเร็วและง่ายขึ้น ขั้นตอนที่ สอง คือการสมัครและสร้างบัญชีผู้ดูแลระบบ เข้าเว็บไซต์ timint ดอท คอม สแลช register หรือคลิกลิงก์จากอีเมลเชิญ กรอกข้อมูลบริษัทเช่นชื่อ ที่อยู่ ข้อมูลติดต่อ สร้างบัญชีผู้ดูแลระบบกำหนดชื่อผู้ใช้และรหัสผ่านที่รัดกุม ยืนยันอีเมลจากรหัสที่ระบบส่งมา เข้าสู่ระบบด้วยบัญชีผู้ดูแล หลอดไฟฟ้าทิพย์ควรสร้างผู้ดูแลอย่างน้อย สองถึงสาม คนและใช้อีเมลที่ใช้งานประจำเพื่อไม่พลาดแจ้งเตือนสำคัญ ขั้นตอนที่ สาม คือการตั้งค่าข้อมูลองค์กรในระบบ โปรไฟล์บริษัท อัปโหลดโลโก้ระบุที่อยู่และข้อมูลติดต่อ โครงสร้างองค์กร สร้างแผนกและหน่วยงานย่อย ตำแหน่งงาน กำหนดตำแหน่งต่างๆ วันและเวลาทำการ ตั้งวันทำงานปกติ สิทธิการใช้งาน กำหนดระดับแอดมิน Manager Employee หลอดไฟฟ้าทิพย์ ตั้งค่าโครงสร้างองค์กรให้ถูกต้องตั้งแต่แรก จะช่วยให้การจัดการและการออกรายงานมีประสิทธิภาพและรองรับการขยายตัวในอนาคต ขั้นตอนที่ สี่ คือการอัปโหลดข้อมูลพนักงาน มี สอง วิธี เพิ่มทีละคนเหมาะกับองค์กรเล็กหรือเพิ่มพนักงานใหม่เพียงไม่กี่คน ไปที่เมนู พนักงาน เพิ่มพนักงาน กรอกข้อมูลและบันทึก อัปโหลดแบบกลุ่มเหมาะกับองค์กรขนาดกลางถึงใหญ่ ดาวน์โหลดเทมเพลต Excel จากระบบ กรอกข้อมูลพนักงานทั้งหมด อัปโหลดกลับเข้าระบบและตรวจสอบความถูกต้อง หลอดไฟฟ้าทิป ข้อมูลสำคัญได้แก่ชื่อ นามสกุล รหัสพนักงาน ตำแหน่ง แผนก อีเมล วันเริ่มงาน ผู้บังคับบัญชา ถ้ามี และควรสำรองข้อมูลก่อนอัปโหลดทุกครั้ง ขั้นตอนที่ ห้า ส่วนที่ หนึ่ง คือการตั้งค่าระบบเวลาเข้าออกงาน กำหนดเวลาทำงาน เวลาเข้างาน เวลาเลิกงาน ช่วงพักกลางวัน เวลายืดหยุ่น ถ้ามี กำหนดวันทำงานและวันหยุด วันทำงานปกติ วันหยุดประจำสัปดาห์ วันหยุดนักขัตฤกษ์ วันหยุดพิเศษองค์กร ตั้งค่าความยืดหยุ่น Grace Period สำหรับการมาสาย การคำนวณเวลาทำงานรายวันสัปดาห์ นโยบายทำงานนอกสถานที่ ถ้ามี หลอดไฟฟ้าทิป การตั้งค่าเวลาทำงานที่ชัดเจนตั้งแต่แรกจะช่วยให้ระบบคำนวณชั่วโมงทำงาน การมาสายและโอทีได้ถูกต้องและแม่นยำ ขั้นตอนที่ ห้า ส่วนที่ สอง คือการตั้งค่าระบบการลาและการทำงานล่วงเวลา โอ ที การตั้งค่าประเภทการลา ลาป่วย ลากิจ ลาพักร้อน ลาคลอด ลาบวด ลาประเภทอื่นๆ กำหนดจำนวนวัน ข้อกำหนดการแจ้ง เอกสารแนบและนโยบายการสะสม การตั้งค่าการทำงานล่วงเวลา โอ ที เศร้า กำหนดอัตรา โอ ที ตามวันธรรมดา วันหยุด วันนักขัตฤกษ์ ระบุขั้นตอนการขออนุมัติและผู้มีสิทธิอนุมัติ กำหนดวิธีคำนวณชั่วโมง โอ ที และข้อจำกัดสูงสุดต่อวันสัปดาห์ หลอดไฟฟ้าตัวอย่าง พนักงานประจำลาพักร้อน หก วันในปี ลาป่วย สามสิบ วันในปี ลากิจ สาม วันในปี ลาพักร้อนสะสมได้สูงสุด สิบสอง วัน ลาป่วยเกิน สาม วันต้องแนบใบรับรองแพทย์ ทิป การตั้งค่าให้ชัดเจนตั้งแต่แรกช่วยให้การคำนวณวันลาและโอทีถูกต้องและยุติธรรม ขั้นตอนที่ หก คือการสร้างและจัดการสิทธิผู้ใช้งาน ผู้ดูแลระบบ แอดมินเศร้า เข้าถึงการตั้งค่าทั้งหมด จัดการข้อมูลพนักงาน ดูรายงานทุกประเภท จัดการการอนุมัติระดับสูง ผู้จัดการ Manager เศร้า ดูข้อมูลทีม อนุมัติการลาโอที ดูรายงานทีม แก้ไขการลงเวลาทีม รับแจ้งเตือนทีม พนักงาน Employee เศร้า บันทึกเวลาเข้าออก ส่งคำขอลาโอที ดูประวัติและสถิติของตนเอง แก้ไขข้อมูลส่วนตัวบางส่วน หลอดไฟฟ้าทิป ให้รหัสผ่านเริ่มต้นที่ซับซ้อนและบังคับเปลี่ยนครั้งแรก ตั้งค่านโยบายรหัสผ่านให้ปลอดภัยเช่นตัวอักษรพิมพ์ใหญ่ ตัวเลข อักขระพิเศษ ขั้นตอนต่อเนื่องของการจัดการสิทธิผู้ใช้งานคือการแจกรหัสและการจัดการความปลอดภัย สร้างรหัสผ่านเริ่มต้น ใช้รหัสที่ปลอดภัยเช่นผสมรหัสพนักงานกับวันเกิดหรือระบบสร้างอัตโนมัติ แจ้งข้อมูลล็อกอินส่วนตัว ส่ง username และรหัสผ่านให้พนักงานแต่ละคนเป็นการส่วนตัว บังคับเปลี่ยนรหัสผ่านครั้งแรก ตั้งนโยบายรหัสผ่านรัดกุมเช่นอย่างน้อย แปด ตัวอักษรมีตัวเลขและอักขระพิเศษ เปิดใช้งานยืนยันตัวตน สอง ชั้น สอง เอฟ เอ เศร้าสำหรับผู้ดูแลและผู้จัดการเพื่อเพิ่มความปลอดภัย ป้ายเตือนคำเตือน อย่าใช้รหัสง่ายๆ เช่น password หนึ่ง สอง สาม และไม่ควรเก็บรหัสเริ่มต้นไว้นานเกิน เจ็ด วัน ขั้นตอนที่ เจ็ด คือการทดสอบระบบก่อนใช้งานจริง ขั้นตอนการทดสอบ สร้างบัญชีทดสอบสำหรับพนักงานและผู้จัดการ ทดสอบการบันทึกเวลาเข้าออก ทดสอบการลาและการอนุมัติ ทดสอบการขอ โอ ที และการคำนวณ ทดสอบรายงานและการแจ้งเตือน สิ่งที่ต้องตรวจสอบ ความถูกต้องของเวลาทำงานและ โอ ที ขั้นตอนการอนุมัติการลา การแสดงผลรายงานสรุป ผู้เข้าร่วมทดสอบ ตัวแทน ไอ ที เอช อาร์ ผู้จัดการและพนักงานจากแต่ละแผนก หลอดไฟฟ้าทิพย์ การทดสอบระบบครบทุกขั้นตอนช่วยให้มั่นใจว่าเมื่อใช้งานจริงระบบทำงานได้ถูกต้องและราบรื่น ระหว่างการทดสอบระบบอาจพบปัญหาบ่อยๆ และเรามีวิธีแก้ไขดังนี้ โอ ที คำนวณไม่ถูกต้อง ตรวจสอบเวลาทำงานปกติและสูตรการคำนวณ โอ ที พนักงานไม่ได้รับอีเมลแจ้งเตือน ตรวจสอบการตั้งค่าอีเมล ไฟวอน โฟลเดอร์สแปมและเพิ่มอีเมลระบบในรายการเชื่อถือได้ การอนุมัติการลาไม่เป็นลำดับ ตรวจสอบ Approval Flow และสิทธิผู้จัดการอาจต้องปรับโครงสร้างองค์กรในระบบ รายงานไม่ครบถ้วน ตรวจสอบพารามิเตอร์รายงานและสิทธิการเข้าถึงปรับแต่งรายงานให้เหมาะสม หลอดไฟฟ้าทิพย์ จดบันทึกปัญหาและวิธีแก้ไขอย่างละเอียดใช้เป็นคู่มืออ้างอิง และแจ้งทีมพัฒนาระบบ TimeMint เพื่อปรับปรุงเวอร์ชั่นถัดไป ขั้นตอนที่ แปด คือการฝึกอบรมพนักงาน สร้างวิดีโอสอนการใช้งาน แสดงการลงเวลา การขอลา ดูประวัติการทำงานเผยแพร่ผ่านช่องทางภายในองค์กร จัดทำคู่มือการใช้งาน คู่มือฉบับย่อพร้อมภาพประกอบแยกตามบทบาทพนักงานทั่วไป ผู้จัดการ ผู้ดูแลระบบ จัดอบรมสั้นๆ แบ่งกลุ่มตามแผนกหรือบทบาทให้ทดลองใช้งานจริงและซักถาม หลอดไฟฟ้าทิพย์ควรจัดอบรม หนึ่งถึงสอง สัปดาห์ก่อนเริ่มใช้งานจริง และเก็บคำถามที่พบบ่อยเพื่อทำเอกสาร เอฟ เอ คิว ช่วยเหลือพนักงานต่อไป นี่คือตัวอย่างเนื้อหาการฝึกอบรมพนักงานในระบบ TimeMint สำหรับพนักงานทั่วไป ลงเวลาเข้าออกงาน เข้าระบบกดปุ่ม ลงเวลาเข้างาน ลงเวลาออกงาน ระบบบันทึกเวลาและตำแหน่ง ถ้าเปิดใช้งาน ขอลาและดูประวัติ ไปที่เมนู การลา ขอลา เลือกประเภท วันที่ กรอกเหตุผล แนบเอกสาร ส่งคำขอเพื่อรออนุมัติ ดูรายงานส่วนตัว เมนู รายงาน เลือกรายงาน การลงเวลา การลา โอ ที กำหนดช่วงเวลาเรียกดูหรือดาวน์โหลด สำหรับผู้จัดการ อนุมัติคำขอลา โอ ที ของทีม ดูรายงานทีมและแผนก แก้ไขการลงเวลาพนักงาน จัดการการทำงานของทีม สำหรับผู้ดูแลระบบ จัดการสิทธิ์และบัญชีผู้ใช้งาน อัปเดตข้อมูลบริษัทและพนักงาน สำรองและกู้คืนข้อมูล แก้ไขปัญหาเบื้องต้น หลอดไฟฟ้าทิพย์ เน้นให้ผู้เรียนทดลองใช้งานจริงพร้อมซักถามเพื่อเข้าใจระบบครบทุกบทบาท ขั้นตอนที่ เก้า คือการเปิดใช้งานระบบจริง แจ้งวันเริ่มใช้งาน ส่งอีเมลและประกาศล่วงหน้าหนึ่งสัปดาห์ระบุวันเริ่มและสรุปขั้นตอนการใช้งานพื้นฐาน ตั้งทีมสนับสนุน มีทีม เอช อาร์ ไอ ที ช่วยเหลือพนักงานในสัปดาห์แรก พร้อมช่องทางติดต่อสะดวกเช่นไลน์กลุ่ม อีเมล โทรศัพท์ เริ่มใช้งานจริง คอยช่วยล็อกอินครั้งแรกและตรวจสอบความถูกต้องของข้อมูล ติดตามและปรับปรุง รวบรวมข้อเสนอแนะและปัญหาปรับปรุงระบบให้เหมาะสม หลอดไฟฟ้าทิพย์ ช่วงแรกอาจใช้ระบบคู่ขนานกับวิธีเดิม เช่นกระดาษ เพื่อป้องกันข้อมูลสูญหายก่อนเปลี่ยนไปใช้ระบบดิจิทัลเต็มรูปแบบ หลังการติดตั้งระบบ TimeMint เรามีแนวทางสนับสนุนและติดตามปัญหาดังนี้ หนึ่ง การติดตามปัญหา Ticketing System เศร้า รวบรวมปัญหาพนักงานและติดตามสถานะ จัดลำดับความสำคัญ วิกฤต ระบบใช้งานไม่ได้ทั้งหมด สำคัญมาก ฟังก์ชันหลักบางส่วนไม่ทำงาน สำคัญ ทำงานผิดพลาดแต่มีทางเลือกอื่น ทั่วไป คำแนะนำปรับปรุง สอง การสนับสนุนระยะสั้น หนึ่ง สาม เดือนแรกเศร้า ทีมสนับสนุนเฉพาะกิจตอบคำถามทันที จัดทำและอัปเดต เอฟ เอ คิว อบรมเพิ่มเติมสำหรับฟังก์ชันซับซ้อน ติดตามและรายงานปัญหาพบบ่อยให้ผู้บริหาร สาม การสนับสนุนระยะยาว กำหนดผู้รับผิดชอบหลักดูแลระบบ จัดทำคู่มือแก้ไขปัญหาให้ทีมไอทีภายใน ติดตามอัปเดตและเวอร์ชั่นใหม่จากผู้ให้บริการ ประชุมทบทวนการใช้งานทุก สามถึงหก เดือน หลอดไฟฟ้าทิพย์ การมีระบบติดตามและทีมสนับสนุนที่ชัดเจนช่วยให้การใช้งานระบบราบรื่นและแก้ไขปัญหาได้รวดเร็ว ขั้นตอนสุดท้ายคือการติดตามและประเมินผลหลังการใช้งาน หนึ่ง ประเมินผลระยะแรก ตรวจสอบความพึงพอใจผู้ใช้ บันทึกปัญหาที่พบบ่อย ประเมินประสิทธิภาพระบบในเดือนแรก สอง ประเมินผลระยะกลาง วิเคราะห์ข้อมูลการใช้งาน เปรียบเทียบประสิทธิภาพก่อนหลังใช้ระบบ ประเมินผลกระทบต่อกระบวนการทำงาน สาม ประเมินผลประจำปี ประเมินความคุ้มค่าการลงทุนและผลประโยชน์ วางแผนพัฒนาระบบในอนาคต ตัวชี้วัดความสำเร็จ เค พี ไอ อัตราการใช้งานระบบ พนักงานใช้งานสม่ำเสมอ เวลาที่ประหยัดได้ เปรียบเทียบก่อนหลังใช้ระบบ ความถูกต้องของข้อมูล ลดข้อผิดพลาดการคำนวณ ความพึงพอใจของผู้ใช้ ผลสำรวจจากพนักงานและผู้จัดการ หลอดไฟฟ้าทิพย์ การติดตามอย่างเป็นระบบช่วยให้ปรับปรุงระบบต่อเนื่องและเห็นผลลัพธ์ชัดเจน อีกขั้นตอนสำคัญคือการเชื่อมโยง TimeMint กับระบบอื่นในองค์กรเพื่อเพิ่มประสิทธิภาพและลดข้อผิดพลาด ระบบเงินเดือน ใช้ข้อมูลเวลาทำงาน โอ ที และการลาคำนวณเงินเดือนอัตโนมัติ ระบบบัญชี ส่งค่าแรงและค่าใช้จ่ายพนักงานไปยังระบบบัญชีให้ถูกต้องและทันสมัย ระบบ เอช ไอ เอส ซิงค์ข้อมูลพนักงานตำแหน่งและโครงสร้างองค์กรให้สอดคล้องกัน ระบบประเมินผล นำข้อมูลการมาทำงานการลาและความตรงต่อเวลาไปใช้ในการประเมินผลงานประจำปี หลอดไฟฟ้าทิพย์ การเชื่อมโยงระบบช่วยลดงานซ้ำซ้อนเพิ่มความถูกต้องของข้อมูล และควรปรึกษาผู้ให้บริการ TimeMint เกี่ยวกับความเป็นไปได้ในการเชื่อมต่อระบบที่องค์กรใช้อยู่ นี่คือเคล็ดลับและแนวทางปฏิบัติที่ดีที่สุดสำหรับการใช้งาน TimeMint แต่งตั้งแชมเปี้ยนในแต่ละแผนก เลือกพนักงานที่เข้าใจระบบดีและกระตือรือร้นช่วยเหลือเพื่อนและรวบรวมข้อเสนอแนะลดภาระทีม เอช อาร์ ไอ ที ใช้การแจ้งเตือนอัตโนมัติอย่างชาญฉลาด ตั้งแจ้งเตือนสำคัญเช่นลืมลงเวลาหรือคำขอลารออนุมัติแต่หลีกเลี่ยงแจ้งเตือนมากเกินไป มีแผนสำรองเสมอ เตรียมวิธีลงเวลากระดาษหรือแจ้งลาอื่นหากระบบขัดข้องพนักงานต้องรู้วิธีปฏิบัติ อัปเดตระบบอย่างสม่ำเสมอ ติดตามแพทและอัปเดตความปลอดภัยวางแผนช่วงเวลาที่มีผลกระทบน้อยต่อพนักงาน หลอดไฟฟ้าเคล็ดลับสู่ความสำเร็จ สื่อสารชัดเจนว่าระบบช่วยพนักงานอย่างไรฟังข้อเสนอแนะและปรับปรุงต่อเนื่องเพื่อเพิ่มการยอมรับและใช้งานระบบระยะยาว นี่คือสรุปขั้นตอนการติดตั้งระบบ TimeMint เตรียมข้อมูลพื้นฐาน รวบรวมข้อมูลบริษัทพนักงานและนโยบายที่เกี่ยวข้อง สร้างบัญชีผู้ดูแลระบบ ลงทะเบียนและตั้งค่าผู้ดูแลหลัก ตั้งค่าระบบเบื้องต้น กำหนดโครงสร้างองค์กรแผนกและสิทธิการใช้งาน อัปโหลดข้อมูลพนักงาน นำเข้าข้อมูลและตั้งค่าบัญชีผู้ใช้ ตั้งค่าระบบเวลาและการลา กำหนดเวลาทำงานวันหยุดและนโยบายการลา แจกรหัสและตั้งค่าสิทธิ์ กำหนดรหัสผ่านเริ่มต้นและระดับสิทธิผู้ใช้ ทดสอบระบบ ตรวจสอบการทำงานก่อนใช้งานจริง ฝึกอบรมพนักงาน จัดทำคู่มือและฝึกใช้งาน เปิดใช้งานจริง เริ่มใช้งานระบบและติดตามผลต่อเนื่อง หลอดไฟฟ้าทิพย์ หากมีคำถามหรือต้องการความช่วยเหลือติดต่อทีมสนับสนุนที่ support at timeint dot com หรือโทร ศูนย์ สอง เอ็กซ์ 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 เอ็กซ์